สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา flushing นะครับ flushing เครื่องยนต์ Vios นะครับ โดยวันนี้เราจะใช้น้ำมัน ตัวนี้นะครับ ที่เราจะมา flushing เนื่องจากว่า เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีการ flushing เรียกว่าไม่เคย flushing มาเลยดีกว่านะครับ วิ่งประมาณ 200,000 โล นะครับ เราก็ใช้น้ำมันตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ เป็นของยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ เขาบอกว่า ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกจนหมดนะให้เติม flushing oil ให้ได้ระดับปกติพร้อมเดินเครื่องเบาประมาณ 5-10 นาที หลังจากนั้นก็ให้ถ่าย ออกจนหมดแล้วจึงเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไป น้ำมันเครื่องใหม่ที่เราจะใช้นะครับเป็น Liqui Moly นะครับ 5W-30 นะฮะ Moly Gen นะครับ อันนี้เป็น สามารถเติมได้ทั้ง รู้สึกว่าจะเป็นได้ทั้ง เบนซินและดีเซลนะครับเขาเขียนไว้ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับเรียกว่า fully synthetic นะครับ ก็บอกว่า เป็นน้ำมันเพิ่มประสิทธิภาพลดแรงเสียดทาน หล่อลื่นได้รวดเร็วตั้งแต่เริ่มสตาร์ท ป้องกันการสึกหรอประหยัดเชื้อเพลิงนะฮะทำความสะอาด รถยนต์ดีเยี่ยมนะครับ แรงดันสม่ำเสมอช่วงความเร็ว ทำให้เครื่องเดินเรียบ ป้องกันการก่อตัวของคราบสกปรกได้อย่างดี ประหยัดเชื้อเพลิง นะครับ ลด ควันดำ นะครับ อันนี้ก็เป็น Liqui Moly นะครับ เดี๋ยวเราจะ flushing นะครับ การ flushing นั้นนะครับ เราจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกก่อน นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ไขน็อตนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไขน็อต เบอร์ 14 ออกนะครับ นะครับแล้วก็ปล่อยน้ำมันเครื่องให้หยดให้หมดนะครับนี่คือน้ำมันเครื่องเก่านะฮะดูสภาพน้ำมันเครื่องเก่า เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ไม่ ได้เปลี่ยนถ่ายมานานโหดำขลับเลย นะครับ เดี๋ยวหลังจาก เราถ่ายของเก่าออกหมดนะครับ เราก็จะเติม flushing oil นะครับ ลงไปแล้วก็สตาร์ทเครื่อง ทิ้งไว้ 5-10 นาที การสตาร์ทเครื่องก็ห้ามเปิดแอร์ห้ามเปิดไฟ ห้าม ให้เครื่องเดินเบานะครับ ไม่สามารถเร่งเครื่องหรือว่าเหยียบคันเร่งได้นะครับ การสตาร์ทก็ปล่อยให้เครื่องเดินเบาประมาณ 5-10 นาที ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ น้ำมันเก่าหยดให้หมดก่อนนะครับส่วน กรองนะฮะกรอง น้ำมันเครื่องอย่าเพิ่งถอดออกนะครับหลังจากเรา flushing แล้วนะครับ ก็ค่อยถอดออกนะครับให้มันล้างให้สะอาดก่อน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูด้านบนนะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน แล้วก็เปิดนี่นะ ให้น้ำมันมัน ไหลคล่องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ flushing โอเคนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันเครื่อง เก่า ออกให้หมดก่อน ครับหลังจากเราถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกหมดแล้วนะครับเราก็ขันน็อต ปิดอ่างน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะ เติม flushing oil ลงไปนะครับ ครับแล้วก็เปิด flushing oil นะครับ คำว่า flushing หมายถึงทำความสะอาดนะครับ อันนี้เขาผลิตขึ้นมาเพื่อทำความสะอาด ภายในเครื่องยนต์นะครับ ก็เปิด ฝาเครื่องนะครับเป็นฟอยล์นะข้างในเป็นฟอยล์ข้างนอกเป็นกระดาษนะเป็นฟอยล์นะครับ ของปตท.อย่าให้เศษกระดาษเข้าไปนะครับ พยายาม เราเติม flushing เข้าไปนะ เป็นสีใสๆนะใสมากเลย เดี๋ยวหลังจากเรา เติม flushing เข้าไป เด่น ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ปิด แล้วสตาร์ทเครื่อง เราจะเติมไปประมาณ เกือบ4 ลิตรนะครับ เติมให้หมดเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้ทำความสะอาดได้ดี ผมจะเติมให้หมดเลยนะครับ คำว่า flush นะฮะมันแปลว่า ล้างหรือทำความสะอาดนะครับ ก็มีคำว่า oil ซึ่งแปลว่าน้ำมัน มันก็เป็นตัวน้ำมันชนิดหนึ่งนะฮะแต่ความหนืด อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ไม่สามารถใช้แทนน้ำมันเครื่องได้นะครับเรา เอาไว้เฉพาะล้างภายในเครื่องยนต์ เท่านั้นนะครับซึ่งมีหลายยี่ห้อที่ขายกันอยู่นะครับ ซึ่งราคาก็ต่างกันไป ให้หมดก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ ปิดนะฮะเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องยนต์และจับเวลา ประมาณสัก5 นาทีน่าจะพอ ครับเราเริ่มสตาร์ทเครื่องและจับเวลานะครับ เราจะเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีแต่ผมก็ใช้ประมาณสัก 5 นาทีก็พอ เริ่มจับแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับแล้วก็ฟังเสียงนะตอนนี้ไป30 กว่าวินาทีแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เวลาผ่านไป3นาที45 46 วินาทีนะครับ ในขณะที่กำลัง flushing เครื่องยนต์อยู่นะครับท่านก็อย่า เดินห่างออกจากรถนะครับเผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะได้ดับเครื่องยนต์ทันนะครับ ครับตอนนี้5นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรา <coughs> จะใช้แค่5นาทีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดับเครื่องยนต์แล้วก็ถ่ายน้ำมัน flushing ออกนะครับ ไล่ออกให้หมดนะครับ แล้วก็เราค่อยเติมน้ำมัน เครื่องตัวใหม่เข้าไปนะครับขอเวลาดับเครื่องก่อนนะครับ ครับหลังจากเรา flushing ห้องเครื่องภายในเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถอด <coughs> น้ำมันออกนะครับ ครับตอนนี้ <coughs> น้ำมัน flushing กำลังออกมานะก็ใสพอสมควรนะครับ ครับเราก็จะถอดกรองน้ำมันเครื่องออกนะครับ ครับหมุนออกเลยครับ หมุนยากหน่อยนะครับเพราะต้องนอน ก็ระวังกระเด็นใส่หน้านะครับเอาตัวนี้ออกเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็หมุนออกแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ครับหลังจากเราขันน็อตใต้ท้อง ใต้อ่างน้ำมันเครื่องแน่นแล้วนะครับแล้วก็ใส่กรองน้ำมันเครื่อง หมุนพอตึงมือเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำมันตัวนี้เข้าไป Liqui Moly 5W-30 นะครับ Moly Gen New Generation นะครับ เปิดก่อนตัวนี้ออกก่อนครับ นี่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต้องดึงออกมาเป็นแบบนี้ ก็หมุนออกนะครับ แล้วก็เติมเข้าไปประมาณ3ลิตร นะครับ3ลิตรกว่า3ลิตร 3.7 ลิตรนะครับ ประมาณนั้น กะประมาณนั้นนะครับดึงนี่ออกด้วยนะครับ มันเครื่องมีประมาณนี้นะครับ เราก็จะเติมไปเหลือประมาณนี้พอ นะครับดูตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ เอากลับประมาณนะ สีน้ำมันเครื่อง เขียวๆนะครับสีเขียวๆเขียวมรกตนะครับ สีไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เป็น Liqui Moly จะเหลือไว้สักประมาณสัก ตอนนี้เติมมาถึงนี้นะฮะอาจจะมองไม่เห็น นะครับเดี๋ยวเหลือไว้ประมาณนี้ แล้วก็วัดดูนะครับ ลองดึงสายวัดดูว่าลงมาหรือยัง นะครับประมาณนี้นะฮะตามที่มองเห็นนะ นี่ประมาณนี้ ครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวดูก่อนให้น้ำมันไหลมาก่อน เติมอีกนิดนึง ตอนนี้น้ำมันก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเติมมาประมาณนี้เหลือ นี่นะฮะถึงนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ ถึงจุดนี้นะครับจุดเนี้ย นะฮะอย่าให้เกิน รอสักครู่นะอันนี้รถตั้งตรงแล้วนะฮะต้องตั้งตัวรถให้ตรงด้วย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้น้ำมันไหลเข้ามาในอ่าง ให้ได้ปริมาณที่ถูกต้องนะครับอย่าให้เกิน ได้นี้แล้วฮะ ขีด ได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวก็ขอ วัดบ่อยๆนะครับ สีน้ำมันของ Liqui Moly ตัวนี้นะครับก็เป็นสีเขียวเขียว เขียวมรกต จะมองยากสักนิดหนึ่งฮะตรงนี้ฮะตรงนี้ ต้องเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ โอเค น่าจะได้ละ ที่เหลือก็เอาไว้เติมตอนพร่องแต่ไม่น่าจะพร่องนะครับเพราะไม่มีส่วนรั่วอะไรทั้งสิ้น ต้องสังเกตนะครับ โอเคพอดีเป๊ะเลยนะฮะ นี่ฮะ อาจจะมองไม่เห็นด้วยตานะฮะ แต่ว่าสังเกตได้จากน้ำมัน โอเคน้ำพอดีละ ก็พอแค่นี้นะครับเติม เสร็จแล้วก็ปิด ฝาน้ำมันให้เรียบร้อย ก็สตาร์ทเครื่องดูสักพักหนึ่งนะครับว่ามีรอยหยดด้านล่างหรือไม่ ครับ ก็ปิดให้เรียบร้อย หมุนปุ๊บ นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยดี อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาสตาร์ทเครื่อง ครับหลังจากเราได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็มีการ flushing ล้างภายในเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้เครื่องเสียง เครื่องก็กำลังสตาร์ทอยู่นะครับ ก็โอเคนะเสียงเครื่องก็ประมาณนี้ นะครับเสียงเครื่องก็ประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและมีการ flushing ด้วยตนเอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๋ๆมาแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ